ไอซ์สั่งของโปรดมาให้ปีใหม่เลยนะ ปีใหม่ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะอยู่ไหม
แฟนเขานี่ใส่ใจดีจังเลยอะทำงานเหนื่อยๆหายเหนื่อยละ
ไอซ์ก็ต้องดูแลดีๆสิกับปีใหม่น่ารักซะขนาดเนี้ย
ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ แค่นี้ก็คลั่งรักจะตายอยู่ละ
นี่ปีใหม่ ลองกินคู่กับสาหร่ายจาบันดูสิ อร่อยนะ อ่ะ
อืม อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ กินเยอะๆนะครับ
ไอน่ารักที่สุดเลย
คือไอมีของที่อยากได้ แต่ยังหางานใหม่ไม่ได้เลยอ่ะ ไอขอยืมเงินปีใหม่ก่อนได้ไหม
จะยืมทำไมล่ะ อยากได้อะไรก็บอกสิเดี๋ยวเขาซื้อให้
เฮ้ย จริงอ่ะ ขอบคุณนะ
เออ เขาจะเปิดร้านคาเฟ่อะมาทำงานกับเขาไหม
เออ ไอไม่เคยทำงานแบบนี้อะดิ กลัวเสิร์ฟผิดและทำร้านปีใหม่เสียหายอ่ะ
เขาไม่ได้จ้างไอให้มาเป็นเด็กเสิร์ฟสักหน่อย เขาจะจ้างไอให้มาเป็นเจ้าของร้านอะ
จริงดิ แล้วพวกเรื่องในร้านเนี่ยไอจัดการได้หมดเลยป่ะ
อืม จัดการได้เลย พอดีเขาต้องช่วยธุรกิจอื่นของที่บ้านอะถ้าไอซ์มาช่วยงานตรงนี้เขาจะได้วางใจ
ก็ได้ครับ ขอบคุณปีใหม่มากเลยนะ
อืม
เออ ถ้าเรากินเสร็จอะไปช้อปปิ้งกันไหม
อืม ได้สิ
งั้นมื้อเนี้ยไอขอเลี้ยงเองนะ
ไม่เป็นไร ไอซ์ยังไม่มีงานทำนี่ เดี๋ยวเขาจ่ายเอง
ขอบคุณครับ
กินสิ เป็นไง ร้านสวยไหม
สวยครับ เค้กก็น่าอร่อย แบบเนี้ยยอดขายต้องปังแน่เลย เออ เอาเค้กส้มกับมัทฉะหวานน้อยของคุณปีใหม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไอ้เบื่อเรียกรถในแอปแล้วว่าปีใหม่ซื้อรถให้ไอ้หน่อยสิ
โห ลดเลยเหรอ เขาจ่ายให้ไม่ไหวหรอก
จะให้ไอซ์เดินทางลำบากแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ บ้านปีใหม่ก็มีรถหลายคัน เอามาให้ไอซ์ใช้สักคันก็ได้
อืม ก็ได้ เดี๋ยวลองถามแม่ให้ละกัน ก็ได้ค่ะ เขาคุยกับแม่แล้วนะ แม่ไม่ยอมอ่ะ บอกว่าใครเขาให้ยืมรถกัน ก็เลยจะให้ไอซ์ซื้อต่ออ่ะ
ฮะ ซื้อต่อ
แต่แม่ให้ดาวไม่แพงนะ ดาวแค่30,000หลังจากนั้นก็ผ่อนเดือนละหมื่นทำสัญญาไว้ก่อน ผ่อนเสร็จค่อยโอนเป็นชื่อไอซ์
ต้องผ่อนต่อด้วยเหรอ ยกให้ไอเลยไม่ได้หรือไง
ไม่ได้อ่ะ นี่แม่เขาก็ขายให้ถูกมากแล้วนะ
ปีใหม่ช่วยไอด้วยสิ ไอไม่มีเงินเลยอ่ะ
ผ่อนแค่เดือนละหมื่นเอง ไอได้เงินจากที่นี่ตั้งเยอะ อีกอย่างนะ ไอจะได้ภูมิใจไงว่ารถที่ได้มาเป็นเงินจากไอทั้งหมด
ก็ได้ครับ ฮัลโหล
ไอค่ารถเดือนนี้ไอยังไม่โอนอีกเหรอ
เออใช่ ไอลืมเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยโอนนะ
ช่วงนี้ไอเงียบๆไปเลย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า บอกเขาได้นะ
ไม่มีอะไรอ่ะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะเลยยุ่งๆหน่อย
เขาแค่เป็นห่วง พอไม่ได้อยู่ด้วยเลยไม่รู้ว่าทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องคิดมากนะ
คิดถึงอ่ะ อยากเทงานรีบกลับไปหาแล้วเนี่ย
คิดถึงเหมือนกันครับ ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ อย่าเอาแต่คิดถึงไอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาไปประชุมก่อนนะ ไว้คุยกัน
งั้นเดี๋ยวหนูไปรับออเดอร์ก่อนนะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเอง รับอะไรดีครับ
เอาชาเขียวเย็นหวานน้อยค่ะ
ปิม ชาเขียวเย็นหวานน้อยที่หนึ่ง
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ ร้านสวยดีนะคะ
ขอบคุณครับ ถ้าสวยถูกใจก็แวะมาอุดหนุนบ่อยๆนะครับ พิเศษจากทางร้านนะครับ ลองชิมดูนะ
อร่อยดีนะคะ แบบที่ฉันชอบเลย เออไอซ์ตอนนี้นุกกำลังทำแบรนด์อาหารเพื่อสุขภาพอยู่อะ
ดีเลย ช่วงนี้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะ ธุรกิจหนูคงไปได้ดีเลยใช่ไหมล่ะ
ก็อยากให้มันดีกว่านี้ค่ะ มันเพิ่งเริ่มทำธุรกิจได้กำไรมาแค่ไม่กี่ล้านเอง เงินเดือนที่นุกได้จากคุณแม่ยังมากกว่านี้อีก แล้วไอซ์ล่ะคะ เปิดแค่คาเฟ่หรือว่ามีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ผมทำหลายธุรกิจอะครับ คาเฟ่ก็เปิดไว้เล่นๆ เอาไว้นั่งชิลตอนว่าง
ไอซ์เก่งจังเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วนุกอยากให้ไอซ์มาช่วยทำธุรกิจนุกเลย
ยินดีเลยครับ นุกอยากให้ช่วยอะไรบอกผมได้เลยนะ ผู้หญิงคนอื่นชอบเข้าหาผมเพราะเงิน ยังดีนะครับ ที่ฐานะของเราพอกัน เลยคุยกันได้หน่อย
เรื่องเงินนุกไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอกค่ะ นุกว่ามันหมดยุคที่ผู้ชายจะต้องเลี้ยงผู้หญิงทุกมื้อละ อยากไปส่งหนูที่บ้านไหมคะ
ไอไปไหนอ่ะ เขารออยู่ที่ร้านเนี่ย
ไอออกมาซื้อของ ปีใหม่กลับมาตอนไหนทำไมไม่บอกไอก่อนอ่ะ
จะมาเซอร์ไพรส์ไง ไม่เจอกันตั้ง2 เดือน ลงเครื่องปุ๊บก็มาหาที่ร้านเลยนะ
ปีใหม่กลับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไอแวะไปหาที่บ้านนะ
อืม รีบมานะคะ เขาคิดถึงมาก
อืม
นี่นุกท้องเหรอ
อืม ไอไม่ดีใจเหรอ
ดีใจสิ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับไอเลย งั้นเราไปจดทะเบียนสมรสกันก่อนไหม แล้วมาคุยเรื่องแต่งงานกัน
ได้ค่ะ
เมื่อวานจะโทรจิกไอซ์ทำไมนักหนา รู้ไหมว่ามันน่ารำคาญ
ขอโทษ เห็นไอเงียบไป เขาก็นึกว่ามีเรื่องอะไร เขาแค่เป็นห่วงอ่ะ
ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินจะใช้นะ ไอ้บอกเลิกปีใหม่ไปนานแล้ว งานก็ต้องทำ รถก็ต้องผ่อนเอง รวยจริงหรือเปล่าวะ โคตรขี้งกเลย
เฮ้ย เขาให้ไอไปตั้งเท่าไหร่ ไอคิดกับเขาแบบนี้เหรอ
ให้แค่นี้อย่ามาพูดเลย
ทุเรศว่ะ นี่ฉันคบกับแฟนหรือว่าคบกับขอทานวะ คงหาเหยื่อรายใหม่ได้แล้วสิ ถึงกล้าเผยสันดานขนาดนี้อ่ะ
ใช่รวยกว่าแกอีก ฉันอยู่ได้สบายๆ ไม่ต้องทำงานเลยมั้ง
ถ้าแกอยากสบายขนาดนั้น ก็ไปที่ชอบที่ชอบได้เลย
ชอบอยู่แล้ว ไม่ต้องทำงานก็มีคนเลี้ยง
สงสารผู้หญิงคนนั้นจัง ถ้าเขารู้ธาตุแท้ของแกขึ้นมา เขาคงไม่เอาแกแน่
เขาคงไม่ปล่อยลูกในท้องเขาไม่มีพ่อหรอก งั้นฉันไปหาลูกกับเมียก่อนนะ
เดี๋ยว ก่อนจะไสหัวออกไป คืนค่ารถมาก่อนดิ ฉันไม่ได้ให้ฟรีนะ
เออ เงินแค่นี้เดี๋ยวเอามาจ่ายให้เลย นุกไอขอ
นุกว่าเราดูบ้านใหม่กันดีไหมคะ เอาบ้านที่หลังใหญ่ขึ้น มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวน ลูกเราจะได้วิ่งเล่นไงคะ
เอาสิ แล้วนุกดูที่ไหนไว้อะ
ก็ที่นุกชอบมีอยู่2-3ที่นะ แล้วไอมีงบเท่าไหร่หรอ
จะให้ไอจ่ายเหรอ ไอไม่มีนะ
ทำไมอ่ะ ไอรวยจะตาย หรือว่าช่วงนี้ธุรกิจไอมีปัญหา
อย่าว่าแต่มีปัญหาเลย ไอไม่ได้มีธุรกิจอะไรเลยด้วยซ้ำ
ไหน ไอบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจไง เราเล่นแบบนี้นุกไม่ขำนะ
ไอไม่มีธุรกิจอะไรทั้งนั้นแหละที่ไอโกหกอ่ะเพราะอยากเข้าหานุก
แล้วคาเฟ่นั่นน่ะ อย่างน้อยไอก็มีร้านเป็นของตัวเองไม่ใช่หรอ
อันนั้นร้านแฟนเก่าไอเองไอแค่ไปช่วย
อย่าบอกนะ ว่ารถ
ยังไม่ใช่ของไอเหมือนกัน ไอขอเงินค่าผ่อนรถหน่อยได้ไหม
นี่แกมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ย
ก็มีนุกกับลูกไงช่วยไอหน่อยนะ
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวนุกโอนเงินให้ไอไปผ่อนรถ แต่ไอต้องให้นุกยืมบัตรเครดิตนะ
ทำไมอะบัตรนุกก็มีวงเงินสูงกว่าไอตั้งเยอะ
ก็บัตรนุกมันวงเงินสูงอ่ะ อยากเอาบัตรที่วงเงินน้อยๆมาใช้ จะได้คุ้มการใช้จ่ายได้ไง
ก็ได้แต่ตอนบินมานุกจ่ายด้วยนะ
เออนะยังไงนุกก็ต้องจ่ายอยู่แล้วป่ะ ถ้านุกไม่จ่ายแล้วใครจะจ่ายล่ะ
นี่นุกเอาบัตรไอไปรูดอะไรบ้างเนี่ยมีแต่ของไร้สาระไปจ่ายด้วยนะ
บัตรใครคนนั้นก็จ่ายดิ
เฮ้ยตอนเอาไปก็บอกจะจ่ายไง
เออ รู้แล้ว เดี๋ยวไปจ่ายเองแหละ
และนี่อะไรซื้อแต่ของฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นเลยสักอย่างเอามาให้ไอใช้ดีกว่าอีก
อย่าบ่นมากได้ปะรำคาญ
และค่ารถเดือนนี้อ่ะเมื่อไหร่จะจ่าย
ถ้ามันเป็นภาระมากก็เอาไปคืนเถอะ ไอหาเงินเองบ้าง ไม่ใช่มีแต่ขอ
นุกแย้เอาไปข้างนอกก่อนนะ
อืม
เออผู้หญิงคนนี้นี่แหละไม่ได้ท้องจริงหรอกเพื่อนฉันก็เจอแบบนี้เหมือนกันว่าแต่แกหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
จริงเหรอวะ แต่เขาก็ดูมีตังค์นะ ใช้แต่ของแพง
หลอกคนอื่นได้เขาก็หลอกแกได้เหมือนกันนั่นแหละประวัติยาวเหยียดเลยมั้งคนเนี้ย
ๆปีใหม่ เรื่องวันนั้นไอ้พูดไม่คิดเอง ไอ้ขอโทษนะ
หน้าด้านเกินไปปะมาขอโทษตอนนี้ก็ไม่ทันละ พี่อามคนนี้แหละค่ะที่ปีใหม่เคยพูดถึงอะ
นี่เลิกกับไอ้ก็มีแฟนใหม่เลยเหรอ
เออเพราะฉันหลุดพ้นจากแกได้นะฉันก็ move on เลย มาก็ดีเลยฉันจะได้ทวงค่ารถแต่ถ้าไม่มีปัญญาผ่อนต่อเนี่ยก็เอารถคืนมาไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เออ
ดูมันทำสิน่าเกลียดว่ะ
ปล่อยเข้าไปเถอะอย่าให้คนแบบนี้มาทำให้เราอารมณ์เสียเลย ถ้าคิดในแง่ดีอ่ะหลุดพ้นจากเขาได้เราถึงได้มาคบกันนี่ไง
จริงด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปกินของหวานกันเนาะจะได้อารมณ์ดีขึ้น
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าแกต้องมา คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ อย่าลืมสิ แกยังมีทะเบียนสมรสกับฉันอยู่
ฉันไม่น่าโง่จดทะเบียนกับแกเลยแทนที่ฉันจะได้จับคุณปอนกลับมาได้ภาระอย่างแกซะงั้น
แกนั่นแหละ แกล้งรวยทำไมวะ ไม่งั้นฉันไม่เลิกกับปีใหม่หรอก
เรามันก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละฉันเสียตังค์เลี้ยงข้าวแกตั้งกี่มื้อ
แกเลยโยนหนี้บัตรมาให้ฉันน่ะเหรอ จ่ายมาเลยนะเว้ย
ไม่มีเว้ย
แกก็ไปหลอกผู้ชายคนอื่นแล้วเอาเงินมาให้ฉัน
ไม่ทำไมฉันต้องแบ่งแกด้วย
ลองไปทำดูสิ ฉันจะประจานแกให้หลอกผู้ชายคนไหนไม่ได้เลย
เออก็ได้
ต้องอย่างนี้สิจ้าเมียจ๋า เรามาหาวิธีหาเงินให้ได้เยอะๆดีกว่า
เราอาจจะต้องไปแต่งตัวสวยๆก่อนนะคะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ให้4,000
ค่ะ
คนนี้แหละครับคุณตำรวจที่หลอกให้ผมลงทุนแล้วก็ชิ่งเงินหนีไป
ฉันไม่รู้จักคุณซะหน่อยอ่ะคุณจะมากล่าวหาฉันมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ
แหมถ้ามาเป็นจำแฟนเก่าไม่ได้จะดูหลักฐานไหมล่ะว่าจริงหรือไม่จริง และไม่ใช่แค่ผมนะครับมีผู้เสียหายรายอื่นอีกตั้งเยอะ
เฮ้ยจะหนีคนเดียวเหรอวะ
ผมไม่เกี่ยวนะ ผมก็โดนมันหลอกเหมือนกัน
ถ้าฉันโดนจับ แกก็ไม่รอดหรอกเว้ย
ไม่ต้องเถียงกันครับ เชิญไปคุยกันต่อที่โรงพัก เชิญครับ เชิญครับ
พอกันทั้งผัวทั้งเมีย ชั่วสมกันจริงๆ
สมกันแล้วล่ะครับ ไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ
คุณก็ไปให้ปากคำด้วยนะ พวกมันจะได้ไม่หลุดไปหลอกเงินใครอีก